สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาทานย่างเนยนะคะ เรามากัน4คน
สำหรับโซนนี้นะคะจะเป็นโซนน้ำจิ้ม มีหมู เนื้อ ผัก ของทานเล่น แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆนะคะสำหรับราคานะคะจะอยู่ที่ 199 บาทต่อคนนะคะค่ะ คราวนี้เมนูนะคะที่จะนอกเหนือจากเมนูการย่างเนื้อหมูแล้วนะคะ ก็ยังมีเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือการนำกุ้งไปผัดกับเนย ใส่ไข่ใส่ผักนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากเลยนะคะ อยากให้ไปชมค่ะ
ใส่ไข่นะคะ ไข่เราจะใส่ได้ยังคะเชฟ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เนี่ยเปลือกเต็มล้างมือละ
โอ้ น่ากิน อ้าม
โออิชิโออิชิ
โอ้ยเชีย
โออิชิ
เดี๋ยว เออ ได้ได้ เอาพี่ตูน จิ้มน้ำจิ้ม เวอร์ ทำหน้าฟินสิคะ อ่ะ เบียร์ เราอยากเห็นหน้าฟินของเธอ เราอยากเห็นหน้าฟินของเธอ สุดยอดค่ะ เรายังตกใจหน้าเธอเลย รีวิวของหวานนะคะ ไอติม ให้หน่อย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ต้องกดนะ